ช่วงโชว์ K Street ในวันนี้นะคะ แพรก็ยังคงเดินหน้าแนะนำเมนูอาหารเกาหลีเด็ดๆมาให้เพื่อนๆได้ทราบกันอีกค่ะ ไม่รอช้ามาที่เมนูแรกกันก่อนเลยค่ะ เมนูนี้นะคะ เรียกว่าคิมบับหรือว่าข้าวห่อสาหร่ายนั่นเองค่ะ ชิ้นหนึ่งหนึ่งคำนะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะทานอะไรง่ายๆ แต่ว่าอิ่มท้องนั่นเองค่ะ เมนูนี้นะคะ หาทานได้แทบทุกที่ในประเทศเกาหลีเลยค่ะ แถมยังสามารถห่อกลับบ้านแล้วก็เปิดทานได้ทุกเมื่อด้วยล่ะค่ะสำหรับเจ้าคิมบับนี้นะคะ ในปัจจุบันร้านอาหารต่างๆเนี่ยก็ได้มีการประยุกต์ให้น่าสนใจแล้วก็ทันสมัยมากขึ้นนะคะ โดยการใส่ส่วนผสมต่างๆเข้าไป จนออกมาเป็นคิมบับหน้าตาใหม่ๆนะคะ อย่างเช่นคิมบับชีส คิมบับแซลมอน หรือว่าคิมบับทูน่านั่นเองค่ะ สำหรับเมนูต่อไปเรียกว่าพาจอนค่ะ พาจอนเนี่ยจะมีชื่อเรียกได้หลายแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพิซซ่าเกาหลีหรือว่าแพนเค้กเกาหลี แต่จริงๆแล้วพาจอนเนี่ยคือกับแกล้มค่ะ มีหลายหน้าเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น พาจอนผัก พาจอนทะเล กิมจิพาจอนเป็นต้นค่ะ แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าพาจอนเนี่ยจะเสิร์ฟมาในปริมาณที่ใหญ่มากๆ รับประทานคนเดียวไม่หมดแน่นอนค่ะ เมนูสุดท้ายที่แพรจะมานำเสนอในวันนี้นะคะ เอาใจคนรักอาหารประเภทเส้นเป็นพิเศษค่ะ ซึ่งก็คือเนงมยอนหรือว่าบะหมี่เย็นเกาหลีนั่นเองค่ะ เมนูนี้นะคะ นักท่องเที่ยวน้อยคนค่ะจะได้ลองทาน เพราะว่าเวลาเราไปเที่ยวเกาหลีเนี่ยก็มักจะไปในระยะเวลาอันสั้นนะคะ แล้วก็ลุยกินอาหารหลักๆกันก่อนจนไม่ได้รับประทานเจ้าเนงมยอนนี้แหละค่ะ สำหรับรสชาติของเจ้าเนงมยอนเนี่ยรับประทานเข้าไปคำแรกเนี่ยอาจจะรู้สึกแปลกๆซะหน่อยสำหรับคนไทยนะคะ แต่รับรองเลยว่าถ้าทานไปเรื่อยๆเนี่ยหมดเมื่อไหร่ไม่รู้ตัวเลยล่ะค่ะ เพราะว่ามันอร่อยมากๆเลย แพรก็ไม่สามารถอธิบายรสชาติของเจ้าเนงมยอนนี้ได้เหมือนกันนะคะ ยังไงเพื่อนๆเนี่ยต้องไปลองหาทานกันดูค่ะ แหมตอนนี้ทีมงานเนี่ยหน้าบูดเพราะว่าหิวกันไปหมดแล้วล่ะค่ะ ยังไงตอนนี้แพรขอพาทีมงานที่น่ารักทุกคนเนี่ยไปทานอาหารที่แพรเพิ่งจะแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักเมื่อกี้กันก่อนนะคะ